ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
สวัสดีค่ะ วันที่ สิบหก มกราคม เป็นวันครูของทุกปี เราทุกคนคงจำกันได้ เมื่อเรายังเป็นเด็กๆ พ่อแม่เป็นครูคนแรกของเรา ก็จะมีอะไรดีๆ ที่อยู่ในความทรงจำของเรา เมื่อเราโตขึ้น เลี้ยงตัวเองได้ ก็อย่าลืมที่จะระลึกถึงผู้มีพระคุณ ที่จะได้ทดแทนพระคุณให้ท่าน และทดแทนชุมชนแผ่นดินเกิด รวมทั้งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เมื่อเราเป็นพ่อแม่คนแล้ว เราจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆของเรา เพื่อจะเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆ เท่ากับเราได้เป็นครูที่ดีให้กับลูกๆหลานๆ สุดท้ายขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้ สถาบันชาติศาสน์กษัตริย์ จงประทานพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ปราศจากภยันตรายทั้งมวล สวัสดีค่ะ
คุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร